เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีนี้การแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีก็จัดขึ้นเหมือนปีก่อนๆที่ผ่านมาก็คือจัดตั้งโชว์เทียนในวันอาสาฬหบูชาและก็แห่เทียนในวันรุ่งขึ้นคือวันเข้าพรรษา ต้นเทียนที่มาร่วมแสดงก็จะมีอยู่สามประเภทเหมือนเดิมคือ หนึ่ง ต้นเทียนประเภท มัดรวมหรือเรียกว่าต้นเทียนโบราณ สอง ต้นเทียนประเภทติดพิมพ์ และสามต้นเทียนประเภทแกะสลัก ที่เห็นอยู่นี้คือต้นเทียนประเภทมัดรวม ซึ่งได้ดัดแปลงหรือประยุกต์การตกแต่งให้ดูทันสมัยยิ่งขึ้น ซึ่งแต่เดิมนั้นจะเอาเทียนเหลืองเทียนขาวมามัดรวมกันเป็นต้นลำต้นใหญ่ๆ ก็นำไปถวายวัด แต่ทุกวันนี้ก็มีการ จัดมัดตกแต่งออกแบบให้สวยงาม ส่วนมากก็จะถือว่าเป็นเทียนระดับชาวบ้านหรือคุ้มวัดต่างอำเภอ ต้นเทียนประเภทติดพิมพ์ ก็เป็นต้นเทียนที่นิยมสร้างกันมา อยู่เสมอ ต้นเทียนติดพิมพ์ก็คือเอาหล่อต้นเทียนเป็นลำต้น แล้วก็หล่อดอก ลวดลายต่างๆไม่ว่าลายประจำยามลายกระจัง หรือลายดอกพุตานอื่นๆมาตัดเป็นดอกๆแปะติดตามต้นเทียน จึงเรียกว่า ต้นเทียนแบบติดพิมพ์ ก็เช่นเดียวกันต้นเทียนทุกประเภทก็จะมีการตกแต่ง มีตุ๊กตาการ์ตูนมีเรื่องราวประกอบอันเกี่ยวกับประเพณีศาสนาหรือนิทานชาดก เทพารักษ์เทวาอะไรต่างๆตัวบุคคลตัวสัตว์หิมพานต์เหล่านั้นก็จะถูกติดแปะด้วยลวดลายที่หล่อดอกพิมพ์ จึงเรียกว่าต้นเทียนประเภทติดพิมพ์ ต้นเทียนประเภทนี้ก็จะเลือกเทียนที่เอามาหล่อดอกนั้นเป็นเทียนค่อนข้างจะมีคุณภาพสีเหลืองสวยงามเหลืองปนขาวเป็นเนื้อนิ่ม การทำต้นเทียนประเภทนี้จึงต้องใช้บุคลากรมากมายหลายคนช่วยเหลือกันไม่ว่าจะเป็นมัคคทายกในคุ้มวัด หรือนักเรียนนักศึกษามาร่วมช่วยกันตัดพิมพ์ติดดอก แต่ทั้งหมดนั้นก็อยู่ภายใต้การควบคุมของช่างผู้ทำต้นเทียน ต้นเทียนที่ทำมาถวายวัดหรือประกวดกันก็จะมีอยู่สามขนาดเรียกว่าต้นเทียนขนาดเล็ก ต้นเทียนขนาดกลางและต้นเทียนขนาดใหญ่ก็แล้วแต่งบประมาณหรือทุนของคุ้มวัด ต้นเทียนอีกประเภทก็คือต้นเทียนประเภทแกะสลัก ต้นเทียนประเภทแกะสลัก ก็เป็นการหล่อต้นเทียนเป็นลำต้นขึ้น แล้วก็แกะสลักเป็นลวดลายซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นลายไทยตามลำต้นเทียน รวมถึงองค์ประกอบต่างๆที่ตกแต่งบนรถเทียนเมื่อปั้นเป็นหุ่นเป็นตัวการ์ตูนหุ้มด้วยเทียนแล้วก็จะต้องมาแกะลวดลายให้สวยงาม จึงเรียกเทียนประเภทนี้ว่าเทียนแกะสลัก การสร้างต้นเทียนประเภทแกะสลักส่วนใหญ่จะเป็นบทบาทของนายช่างเทียนโดยตรง ส่วนลูกมือต่างๆก็จะอาจไปทำในส่วนประกอบองค์ประกอบเล็กๆน้อยๆนะส่วนตัวพระเอกตัวไฮไลท์ก็เป็นเรื่องของนายช่างฉะนั้นช่างทำต้นเทียนจึงค่อนข้างจะทำงานหนัก เท่าที่สังเกตดูต้นเทียนประเภทต่างๆมักจะนำต้นเก่ามา ปัดฝุ่นเพราะว่าการ สร้างต้นเทียนแต่ละต้นต้องใช้งบประมาณเป็นเรือนแสนฉะนั้นก็เงินทองก็อาจจะหาลำบากจึงใช้ต้นเทียนเดิมมา ขูดมาลอกลวดลายเดิมออกและแปะหุ้ม ตกแต่งใหม่ ต้นเทียนพรรษาอุบลราชธานีที่โดดเด่นสง่างามเป็น ที่สนใจของนักท่องเที่ยว หรือ ประชาชนทั่วไปส่วนใหญ่ก็จะเป็นเทียนประเภทแกะสลักและติดพิมพ์เป็นหลัก ปีนี้เทียนพรรษาอุบลราชธานีก็จะทำขึ้นตามประเพณีตามจุดประสงค์เดิมก็คือนำไปถวายวัด แต่ต่อมาก็กลายเป็นเรื่องการ เกี่ยวกับการท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานี ต้นเทียนก็ได้พัฒนาไปต่างๆและยิ่งใหญ่ขึ้น